สวัสดีครับวันนี้ TONO Channel นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับมาชมบอนไซสวยๆที่สวนบอนไซฮันเตอร์นะครับ บอนไซฮันเตอร์โอ้โหแต่ละต้น นี่ครับเคยเห็นแต่ในต่างประเทศนะ นี่ที่เมืองไทยนะครับ แล้วพื้นหลังนี้สวยมากนะเข้ากับต้นไม้มากนะครับ นี่เป็นสนนะครับ มีหลายแบบนะครับมีหลายแบบสนชิปากุเนี่ยสนเลื้อย มีฮิโนกิก็มี นี่มาดูต้นละล้าน มาดูต้นนี้นะครับ ส่วนต้นนี้ Itoigawa shimpaku นะครับ โอ้โหต้นนี้เป็นทรงตกกระถางนะครับ ต้นนี้ราคาหลักล้านนะครับหลักล้าน สวยมากนะครับ100 กว่าปีนะครับ100 กว่าปี คัดเขตสไตล์นะครับ เคนทาโร่มิด คัดเขตสไตล์หลักล้านโอ้โหสวยมากจริงๆอลังการ โอ้ยสวนพี่โอ๊ค นี่ครับ ต้นหลักล้านแล้วก็มี โซนนี้นะครับโซนนี้อีก โซนนี้ก็สวยมากเลยนะครับ ดูนะอารมณ์แบบ ไม้นอก โอ้โห แต่ละต้นนี้ต้องบอกว่า สุดยอดนะครับ เนี่ยต้องบอกว่าสุดยอดเลย คือที่สุดของบอนไซแล้วนะครับ เป็นสวนที่ใหญ่แล้วก็มีไม้สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ มูลค่านี้หลายล้านนะครับ นี่ครับสวยมากอย่างต้นนี้นะไซส์ไม่ใหญ่มากนะคนเดียวยก นี่ครับ แกะซากทำซากได้สวยอลังการจริง อันนี้เป็นลายมือพี่โอ๊คนะครับพี่โอ๊คทำโอ้โห โอ้ย ดูไม่มีเบื่อนะครับ สวยมาก นี่ มาดูต้นนี้ต้นนี้อยู่บนหินนะครับ ไม่รู้รากอยู่ตรงไหน แต่อยู่บนหินได้นะครับ สวย มีหลายทรงนะครับหลายทรงหลายแบบ นะครับ นี่อยู่ กลางสวนนี้ก็มีนะครับกลางสวน เนี่ยซากการทำซากแล้วก็การทำ ซากนี้นวลขาวนะครับไม่ขาวเวอร์นะครับเป็นขาวแบบนวลนวลนวลสวยๆนะครับเนี่ย คือซากนี้ คือละเอียดมากจนแบบ คือเป็นเนื้อเดียวไปเลยครับต้นไม้ ละเอียดครับนวลมาก ต้องมีเทคนิค พิเศษ อะไร สักอย่างนะครับ เพราะบางต้นที่เคยเห็นมันต้นก็จะแบบ มันไม่กลืนไปกับลำต้นครับมันจะเป็นแบบเป็นหยาบๆอันนี้นวลนะสวยมากเลย โอ้เป็นบุญตานะครับ ที่ได้ชม สวนบอนไซฮันเตอร์นะครับสวนบอนไซพี่โอ๊ต นะครับ โอเคครับไปแล้วครับสวัสดีครับ